ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง โตวันโตคืน ผิวเริ่มแก่แล้ว ปลูกพอได้อยู่ได้กิน ตามวิถีบ้านเฮา ฟักทอง อันหน่วยใดที่ผสมดอกกะติด อันนี้ผสมบ่ทันกะหลุด บ่มีแมลงเนาะ พอสิได้มาผสมให้ แมลงภู่ผึ้งก็บ่ค่อยมีแล้วพี่น้องเอ้ย สมัยนี้จักว่าเพิ่นไปอยู่ไส ไปอยู่ในอันกรงเลี้ยงเขาเจ้าเบิดแล้วมั้ง เมล็ดฟักทองจากเกษตรเอามาแจก อันนี้ดอกตัวผู้ พอมีดอกตัวผู้ก็บ่มีตัวแม่ให้ผสม อันนั้นน่ะหน่วยน้อยๆ น่ะ สิบานมื้อนี้หรือสิบานมื้อแลงก็บ่รู้ ผสมทันหรือเปล่าบ่รู้
มันบานยามมื้อเช้าดอกฟักทองไผถ้าบานยามมื้อแลง
เอ้า หน่วยนั่นน่ะ มันสิบานยามใดน่ะ มันตุ่มๆ อยู่นั่นน่ะ
มันก็บานยามมื้อเช้าทุกดอกนั่นแหละ
แต่เบิ่งทรงดอกมันคือสิบานแล้วซั่นดอก คือมันสิบานสายๆ ซั่นบ่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ยายแดงถ่ายคลิป ไอ้ผู้สอดแทรกก็สอดแทรกดีๆ เด้อพี่น้อง หน่วยอันก่อกวนก็ได้ เบิ่งอันชมบรรยากาศยามเช้าเด้อ อีกจักหน่อยก็สิเข้าบ้านเนี่ย เอาหลายๆ คลิปก่อน สิไปธุระแล้ว บรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนา กอไผ่ ปลูกไว้กินหน่อใช้ลำ ใส่ลำมัน เฮ็ดฮ้านถั่วฮ้านแตงล่ะเด้อ เบิ่งเขาเจ้าอันมาไฮ่มานาคือกัน ยามมื้อเช้าก็ได้ สงสัยมาอัน เอายูคาออกเป็นสินค้า เขาเจ้าปลูกยูคานำคันนาเนาะค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ